สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพด วันนี้เราก็จะมาดูความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ รัฐมนตรีช่วยเกษตรส่งตัวแทนรับ 3 ข้อเรียกร้องม็อบข้าวโพดแม่แจ่ม จ่อชงเข้าครม.นั่นเองครับ เราก็มาดูความคืบหน้าม็อบข้าวโพดแม่แจ่มปักหลักชุมนุมวันที่ 2 รัฐมนตรีช่วยเกษตรส่งตัวแทนรับหนังสือ รับปากจะนำเรื่องเข้าครม.เร่งหามาตรการช่วยแกนนำขู่หากไม่มีการช่วยเหลือชัดเจนเตรียมยกระดับการชุมนุมต่อไปนั่นเองครับ จากกรณีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นั้น ได้นัดชุมนุมบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่แจ่มตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม พร้อมยื่นหนังสือเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือ 3 ประเด็นด้วยกันหลักๆก็คือ 1. จ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรไร่ละ 1,000 บาท 2. ประกันรายได้ในราคาต้นทุนที่ 7-8 บาทต่อกิโลกรัม และห้ามนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในช่วงที่ผลผลิตในประเทศออกสู่ตลาดด้วย ระหว่างเดือนกันยายนถึงกุมภาพันธ์ และข้อที่ 3 ก็คือขอให้รัฐบาลเปิดรับจำนำผลผลิตจากเกษตรกร เพื่อที่จะพยุงราคาไม่ให้ตกต่ำนั่นเองครับ เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นก็ได้มีการรายงานว่าเกษตรกรยังคงปักหลักชุมนุมที่ว่าการอำเภอแม่แจ่มเป็นวันที่ 2 โดยวันนี้มีเกษตรกรจากหลายพื้นที่ในอำเภอแม่แจ่มเดินทางมาสมทบกว่า 1,800 คน เนื่องจากเกษตรกรยังไม่ได้รับความตอบที่ชัดเจนจากรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับนายอุทัยบุญเทียมประธานเครือข่ายเกษตรกรอำเภอแม่แจ่มก็ออกมาเปิดเผยว่าวันนี้นายนเรศ ธำรงทิพย์กุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งตัวแทนมารับหนังสือพร้อมแจ้งว่าจะนำข้อเรียกร้องของเกษตรกรเสนอที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาและหามาตรการช่วยเหลือแล้วแต่เกษตรกรก็ยังปักหลักชุมนุมเพื่อรอผลการประชุมครม.และคำตอบจากรัฐบาลต่อไปนั่นเองครับขณะที่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มนั้นเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วประมาณ 3-4% โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเพราะเกรงว่าผลผลิตจะเน่าเสียนั่นเองโดยช่วงที่ผลผลิตทั่วประเทศออกพร้อมกันมากที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกายนคือเดือนหน้าประเมินว่าช่วงดังกล่าวราคาน่าจะลดเหลือต่ำกิโลกรัมละ3 บาทจากปัจจุบันช่วงต้นราคาฤดูนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาท 70 สตางค์นั่นเองครับหากรัฐบาลยังไม่ช่วยเหลือตามข้อเรียกร้องเกษตรกรก็จะปักหลักชุมนุมต่อไป รวมทั้งจะยกระดับการชุมนุมให้ใหญ่ขึ้น โดยเกษตรกรในอำเภอแม่แจ่มกว่า 3,000 คน พร้อมจะออกมาเคลื่อนไหวแน่นอนนายอุทัยได้กล่าวเอาไว้นั่นเองครับ นี่ก็คือความทุกข์ยากทุกข์ร้อนใจของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นเองครับ ซึ่งผู้เกี่ยวข้องและรัฐบาลก็ควรจะหันมาใส่ใจด้วยนั่นเองครับ เพราะว่าราคานี้มันก็คือยังไม่ได้ทุนนั่นเองก็คือพูดง่ายๆก็คือขายไปก็มีแต่ขาดทุนอย่าถามถึงค่าแรงเลยนั่นเองครับ หวังว่าทางรัฐบาลจะนำเข้าไปพิจารณาและช่วยเหลือเกษตรกรกันต่อไปนั่นเองครับ ความคืบหน้าจะเป็นเช่นไรนั้นพี่น้องกดติดตามไว้นะครับ ผมจะมารายงานให้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านั่นเองครับ